มารู้จักการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่ากนอ.กันนะครับกนอ.เนี่ยเป็นหน่วยงานสำคัญในการพัฒนาประเทศไทยมีส่วนในการดึงดูดการลงทุนจากทั้งไทยและก็ต่างประเทศครับโดยมีบทบาทในการจัดตั้งและก็พัฒนาพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรมกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคนะครับและรักษาและส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันก็ป้องกันและก็บรรเทาอุบัติภัยตลอดจนส่งเสริมอุตสาหกรรมต่างๆครับกนอ.ได้เปิดตัวดร.สุเมธตั้งประเสริฐในฐานะผู้ว่าการคนใหม่นะครับโดยชูห้าแกนหลัก Rapid ยกระดับบทบาทกนอ.สู่แพลตฟอร์มนำอุตสาหกรรมไทยสู่เศรษฐกิจยุคใหม่เน้นนวัตกรรมความยั่งยืนเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันระดับสากลครับผู้ว่าการกนอ.ดร.สุเมธเนี่ยก็ได้บอกว่าในขณะที่โลกธุรกิจเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมีปัจจัยที่รุมเร้ารอบด้านเลยนะครับทีนี้การปรับตัวภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมจึงเป็นหัวใจสำคัญของการอยู่รอดและการพัฒนาเติบโตในอนาคตในฐานะที่กนอ.เนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลภาคธุรกิจอุตสาหกรรมจึงไม่สามารถจะเป็นผู้ควบคุมหรือ regulator หรือเป็นเจ้าของที่ดิน landlord แบบเดิมได้อีกต่อไปแล้วนะครับกนอ.ก็จะต้องรีบปรับบทบาทใหม่ให้เป็นแพลตฟอร์มในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมของประเทศไทยให้เติบโตไปสู่เศรษฐกิจอนาคตที่มีมูลค่าสูงโปร่งใสเป็นธรรมและด้วยแนวคิดที่สดใหม่และยั่งยืน กนอ.ต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองให้เปรียบเสมือนกับสะพานหรือตัวกลางที่จะเชื่อมโยงให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศที่เรียกกันว่า Eco Industry Town ช่วยนักลงทุนและก็ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงทรัพยากรเข้าถึงองค์ความรู้แล้วก็มีโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆได้อย่างสะดวกและเป็นธรรมนะครับโดยการนำวิสัยทัศน์ห้าแกนหลักสำคัญ R A P I D หรือเรียกรวมกันว่า R A P I D มาเป็นกลยุทธ์หรือหัวใจของการส่งเสริมศักยภาพการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมไทยในระดับสากลครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรก R Regulatory Flexibility ก็หมายถึงการปลดล็อกกฎเกณฑ์ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากสร้างระบบศูนย์บริการระบบดิจิทัลแบบครบวงจรที่เรียกกันว่า One Stop Digital เพื่อเพิ่มความรวดเร็วคล่องตัวสูงสุดในการอำนวยความสะดวกให้แก่นักลงทุนและผู้ประกอบการครับ A Advanced Infrastructure ก็หมายถึงการยกระดับโครงสร้างพื้นฐานนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาอัปเกรดระบบสาธารณูปโภคของนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเทียบเคียงได้กับมาตรฐานสากล P หมายถึง productivity through innovation หรือการสร้างผลิตภาพด้วยนวัตกรรมเป็นการผนึกกำลังกับทุกภาคส่วนกันเลยนะครับเพื่อผลักดันให้เกิดการปรับปรุงกระบวนการผ่านการสร้างวัฒนธรรมใช้ความคิดสร้างสรรค์และการนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆมาสนับสนุนกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มจำนวนและคุณภาพของผลผลิตตลอดจนสร้างธุรกิจกระแสใหม่ๆและอุตสาหกรรมแห่งอนาคตให้เกิดขึ้นจริงในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนั่นเองครับ I หมายถึง Integrate Digital Transformation หรือการเปลี่ยนผ่านสู่การนำเทคโนโลยีดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็น Cloud เอ ไอ Internet of Things Big Data และ อาร์ พี เอ และระบบอัตโนมัติต่างๆ มาใช้เต็มรูปแบบเพื่อเปลี่ยนแปลงและพัฒนากระบวนการต่างๆ เพื่อเพิ่มผลิตภาพ ประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และมีความยืดหยุ่นปรับปรุงบริการ ตัดสินใจที่รวดเร็วแม่นยำ และเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับองค์กรครับ และตัวสุดท้าย D ย่อมาจาก Driven Growth and Sustainability คือการเติบโตบนความยั่งยืน ผ่านการยกระดับนิคมอุตสาหกรรมสู่เมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ วางเป้าหมายไว้เลยนะครับ ว่าจะต้องให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนิคมทั้งหมด ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และนำมาตรฐาน อี เอส จี ที่เรารู้จักกันดีว่าสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล ขึ้นมาเป็นจุดขายที่แข็งแกร่งของอุตสาหกรรมไทยในระดับสากลนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการนิคมอุตสาหกรรมยุคใหม่ใน BTimes ครับ